กรงน้องหมาแข็งแรงนะคะ เลือกซี่กรงแบบไหนดี คลิปนี้สรุปให้ชมแล้วค่ะ ซี่เนี่ยของมันก็จะแบ่งเป็นได้เป็นสองแบบหลักๆเลยนะคะ ก็คือเป็นซี่แบบเป็นท่อกับซี่แบบเป็นลวดลวดแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีอีกแบบหนึ่งก็คือเป็นลวดล้วนเลยไม่มีคานนะคะ ถ้าให้เลือกนะคะ แข็งแรงที่สุดเนี่ยพังไม่ได้แน่นอน อยากให้เลือกเป็นแบบซี่เป็นท่อนะคะ อันนี้ก็คือแข็งแรงที่สุด เหมาะสำหรับน้องหมาแรงกัดสูงๆนะคะ เพราะว่ามันจะไม่สามารถกัดให้หักให้งอแล้วก็แหวกออกมาได้แน่นอนนะคะ ในส่วนของซี่ลวด ซึ่งอันนี้จะเป็นกรงที่ส่วนมากในท้องตลาดนะคะมันก็จะมีหลายแบบอะค่ะ อย่างอันดับแรกที่อยากให้ให้ดูเกี่ยวกับซี่ลวดนะคะ ก็ให้ลองบีบซี่ลวดดูนะคะ ว่าเราสามารถบีบให้มันยุบลงไปได้ไหม อย่างถ้าตัวนี้เนี่ยเขาเชื่อมแข็งนะคะ เชื่อมแข็งเชื่อมถี่ มันก็จะเรากดเนี่ยมันไม่สามารถยุบลงไปได้ อันนี้ก็คือถือว่าดีผ่านนะคะกรงตัวนี้เหมือนกัน อันนี้ก็สั่งมาออนไลน์นะคะ เลือกแบบแข็งแรงเลยจากเมืองจีนนะคะ ก็ดูเช็คแล้วว่าซี่ลวดหนา แต่พอได้ของจริงมาเนี่ย เนี่ยลองลองลอง <laughs> ลองบีบนะคะ มันงอได้เลยก็คือ ไม่แน่ใจว่าเขาใช้ลวดประเภทไหนนะคะน่าเพราะว่าที่โรงงานเนี่ยใช้เป็นลวดอุตสาหกรรม อันนี้ก็คือมันสามารถ กัดแล้วก็งอได้นะคะ ถ้าเกิดเป็นน้องหมาที่แรงเยอะๆเนี่ย อาจจะ กัดขาดได้นะคะ แม้ว่าซี่ลวดมันจะใหญ่เท่ากันนะคะ อันนี้ก็คือเป็นจุด <laughs> เป็นจุดหนึ่งที่เราอาจจะต้องไปดูถ้าหมาเราเนี่ยเป็นหมาที่ ชอบกัดกรงจริงๆเราอาจจะต้องไปดูของจริงไปลองไปลองบีบดูนะคะ เพราะว่าลวดขนาดใกล้เคียงกันเนี่ย มันก็อาจจะแข็งแรงไม่เท่ากันนะคะ และอีกจุดหนึ่งในเรื่องของกรงลวดเนี่ยที่อยากให้สังเกตนะคะอันดับแรกเลยก็คือเรื่องเกี่ยวกับเส้นคาน ถ้าเป็นซี่แผงใหญ่ๆอย่างเงี้ย อ่ะอย่างเงี้ยก็ถือว่าดีนะคะเขามีเขามีคานรองรับแรง เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นซี่ลวดทั้งแผงเนี่ย แล้วไม่มีคานรับแรงเลยเนี่ย บางที มันจะน้องหมาเขาสามารถพังหลุดออกมาได้เลยนะคะ อันนี้ก็คือจุดดีคือเขามีคานช่วยรับแรง อย่างตัวเนี้ยเขาก็จะมีคานตรงกลางช่วยรับแรงกัน เพื่อให้ซี่ลวดเนี่ยมันแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะคะ พังออกมาไม่ได้อ่ะก็คือซี่ลวดความโตของซี่ลวดนะคะ แล้วก็ แผ่นใหญ่ๆควรจะต้องมีคานรองรับแรงนะคะ ส่วนที่สามที่สำคัญมากพอๆกันเลยก็คือตัวรอยเชื่อมนะคะ ตรงจุดนี้จะดูยากนิดนึงเอ่อเราจะต้องสังเกตตัวรอยเชื่อมของของซี่ลวดเนี่ย อย่างตัวนี้เนี่ยจะสังเกตว่าเขาใช้วิธีเชื่อมเข้าไปกับเส้นลวดแนวขวางแบบนี้นะคะ แล้วจุดเชื่อมระหว่างลวดกับตัวกรงเนี่ยมันจะมีน้อยมาก อันนี้ก็คือแค่สามจุด ถ้ากรงที่แข็งแรงสำหรับน้องหมาที่แบบกัดเก่งจริงๆเนี่ยจุดเชื่อมของซี่ลวดมันควรจะ เป็นทุกจุดที่ลวดสัมผัสเหล็กเลยนะคะ เพราะไม่งั้นเนี่ยตรงนี้คือจุดที่ลวดรับแรงมีแค่สามจุดเท่านั้น ตรงนี้น้องหมาสามารถ เขาเรียกว่าหลุดดันหลุดออกมาทั้งแผงได้ง่าย ถ้าเราดูผ่านๆถ้าเราไม่ได้ดูจริงๆเนี่ยเราอาจจะไม่รู้ นะคะเนี่ยถ้าสังเกตเลยก็คือเขาจะใช้วิธีเชื่อมเชื่อมเป็นแผง เป็นแผงสี่เหลี่ยมแล้วก็มาเชื่อมต่อกับกรงอีกทีนึง ตรงนี้มันก็แข็งแรงระดับหนึ่งแต่ว่าถ้าน้องหมาที่แบบแรงเยอะจริงๆอาจจะเอาไม่อยู่นะคะ แต่ถ้าเป็นกรงลวดที่แข็งแรงเนี่ย เขาก็จะเชื่อมเชื่อมทุกจุดนะคะเชื่อมต่อทุกจุดแบบนี้ดังนั้นเนี่ย การรับแรงของเขาเนี่ยมีจุดดึงเกือบทุกจุดหลายจุดมากถ้านี้นับก็คือคูณกันไปเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่าคูณกับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก สามสิบจุดนะคะอันนี้ก็คือแข็งแรงมาก ก็จะถือว่าเป็นกรงซี่ลวดคุณภาพสูงราคาเอ่อราคาก็จะสูงตามไปนะคะเพราะว่ามันต้องเชื่อมหลายจุด อ่ะ นะคะ แล้วมาดูแบบนี้ ถามว่าแบบนี้อย่างแรกเลยตัวลวดมันค่อนข้างบางนะคะ ถ้าบีบเนี่ยก็คืองององ่ายมากลวดบางด้วยแล้วก็ไม่มีคานเสริมแรงเลยอันนี้ก็คือเหมาะสำหรับลูกสุนัขหรือสุนัขที่แบบเรียบร้อยไม่พังกรงเลยนะคะก็สามารถซื้อใช้ได้สรุปท้ายสุดนะคะถ้าบ้านของคุณเนี่ยเป็นบ้านที่มีน้องหมาแบบประเภทที่ว่าแรงเยอะกลัวฟ้าผ่าฟ้าร้องแล้วชอบพังกรงนะคะอย่างต่อเนื่องนะคะแนะนำซี่ลวด ให้เน้นเป็นลวดที่เป็นซี่ท่อนะคะเอาให้เป็นแบบซี่ท่อหรือ ลวด กรงลวดแบบลวดหนาและเชื่อมทุกจุดนะคะ แล้วก็ให้เน้นว่ามีคานรองรับแรงด้วยนะคะก็คือ ให้เน้นสองอย่างซี่ลวดใหญ่ แล้วก็เน้นให้มีรอยเชื่อมทุกจุดและถ้าทางที่ดีคือจะต้องลองไปเทสจับบีบดูด้วยค่ะเพราะว่าบางทีลวดมันใหญ่เท่ากันแต่ความแข็งแรงมันไม่เท่ากันนะคะ